ชี้ go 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 โอ้โจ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  ให้เอาไป go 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 ไปกลับบ้านกลับบ้าน ทำอะไรมองร้านเค้ก อ่ะป่ะ โอ้นี่ของมาม่าเต็มเลย วันนี้ซื้อไป 8,000 กว่าเยนนะคะ เกือบ 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวก็จะเอารถเข็นนะคะ เก็บไว้ที่นี่ แล้วก็เอาเฉพาะถุงของเรากลับบ้าน อุ้ยหนักมากยกไม่ขึ้น ซื้อหนักมากยกไม่ขึ้นโอ้ยหนักมาก เดี๋ยวต้องอุ้มก่อนนะคะ กดเบอร์ห้องเรียกป๊าป๊า ไอ้ป๊าป๊าโอเนกาย
はい。
ไปกดประตู กดลิฟต์ โอเคอาริกาโต はいどうぞ。โอ้ผู้ช่วย
<laughs> 大地すごいね。
かわいいมีคุณยายโอบาจันซื้อかわいい
かわいいね。
かわいい She wants to talking she say かわいいかわいいスーパーマーケットも She help me everybody say
はい、どうぞ。
everybody say very cute
かわいい。
โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกระเป๋าจ่ายตลาด วันนี้ก็ซื้อมา 8,000 กว่าเยนอีกแล้วไปซื้อเองก็จะประมาณนี้หนักมาก วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ ถุงนี้ขนมล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูขนมที่ไทชิซื้อนะคะ อันนี้ไทชิหยิบเองค่ะ ไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้เป็นที่ไทชิหยิบ ตอนนี้ potato chip ที่ไทชิหยิบ แล้วก็ อันนี้ค่ะมัชเมลโล่ อันนี้เป็น3ถุงนะคะ ที่ไทชิหยิบ ที่เหลือก็ขนมของ สิชา มาดูสิชาซื้อขนมอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบชีสอร่อยดีค่ะ อันนี้ก็ถูกดีอร่อยด้วย มีเป็นขนมนี้แล้วก็ข้างแล้วก็มีเม็ดถั่วลิสงด้วยค่ะ อันนี้98 เยนเองก็ตีว่าประมาณ100 เยน30 บาทอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ยังไม่เคยลอง เห็นมันเป็นเหมือนงา น้ำมันงา น่าจะหอมๆดีเลยซื้อมาลอง โอเค อันนี้ในส่วนของขนมเรียบร้อยก็ โชว์ขนมก่อนค่ะ เพราะว่าคนนี้อยากกิน เอตะตื่น มาคราวนี้เรามาดูกับข้าววันนี้กัน กินขนมมาลูกกินอันไหนเรากินอันไหนลูก อันนี้ถุงใหญ่ไปลูกเอานี้ไหมอันนี้อร่อยมาม่ากินด้วย อันนี้อร่อยดี กินกับไทชิ อ้าวไทเอตะตื่นอ่ะเดี๋ยวอุ้มน้องก่อนอ่ะลูกอันนี้เอานี่กินอันนี้ นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเดี๋ยว take care ทีละคนนะ อ่ะเอาไปกิน ขอบคุณนะคะ อ่ะลูก อุ้ยโยซื้อกับข้าวกลับมาเสร็จตื่นพอดีเลยลูก เอตะ คอนนิจิวะ คอนนิจิวะพี่ๆนานาป้าป้าลุงป้านาอา สวัสดีครับเอตะคุงครับ3 เดือนครับ อุ้ยอันนี้ก็ยังมีขนมหลงเหลืออยู่ แล้วก็ไมโลค่ะ แล้วก็ชอบกินปลาท่องโกเลยไปซื้อมาใหม่ค่ะอีก1 กิโลค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ว่าอยากกินบัวลอยก็เลยซื้อ อันนี้ไม่เกี่ยวสิแป้งบัวลอยต้อง มันต้องใส่แป้งมันด้วย แล้วก็แป้งข้าวเหนียว นี่นะคะ แป้งข้าวเหนียวก็โมจิโกะค่ะแป้งมันก็คาตาคุริโกะ นี่ไงลูกขนมแกะแล้วนี่อันนี้ นี่ไงครับ เอานี่ไปกินลูก เมื่อกี้ไม่เห็นว่ามีช็อกโกแลตจะได้แกะอันนี้ให้กินก่อน แกะอันนี้แล้วแกะอันนี้ก่อนลูกกินทีละถุง ไม่ยอมอีก แล้วก็ซื้อปลามาค่ะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจัดการที่ไทชิก่อน อ่ะ โตโซ ให้ แล้วก็จะซื้อปลานี้มาต้มโชยุกินค่ะ ก็เนื้อหมูวันนี้ราคาไม่ค่อยแพงดีก็ซื้อมาก่อนอาจจะเอาไว้ผัดกะเพราให้วากะกินหรือว่า ผัดขิงเดี๋ยวว่ากันอีกทีซื้อมาก่อนกินไม่ทันก็เข้าฟรีซไว้ก่อนค่ะ หมดยังเนื้อสัตว์อ๋อแล้วก็ไก่วันนี้ไก่น้องไก่ราคาถูกค่ะ ก็เลยซื้อน้องไก่มา2 แพ็คแล้วก็แช่ฟรีซไว้ก่อนถ้าทานไม่ทัน แล้วก็ หมูบดค่ะจะเอามาทำไส้สาคู ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแป้งยวนอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ย่าซื้อ หัวไชเท้าดองไว้ให้ในตู้เย็นค่ะก็เลยอยากกิน ก็ซื้อสตรอเบอรี่มาให้ไทชิค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำน้ำแข็งใสกินกันด้วยวากะซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสมาให้ค่ะเมื่อวานกินกันไป2 รอบเดี๋ยววันนี้เลยไปซื้อ อิจิโกะหรือว่าสตรอเบอรี่มาใส่เพิ่มแล้วก็อันนี้ชอบมาก ซากุรันโบะหรือว่าเชอรี่นั่นเองอร่อยมากค่ะชอบมากๆแพ็คนี้ก็ประมาณเกือบ500 เยนค่ะ500 เยนเท่าไหร่500 เยนก็200 กว่าบาท เอ้ยไม่ใช่สิเกือบ200สิ500 เยน500 เยนก็100ประมาณ150 150 180ค่ะส่วนนี้อันนี้ถูกค่ะวันนี้ได้มา300 เยนก็100 บาทค่ะ ก็ซื้อเห็ดมาเห็ดซื้อมา2 แบบเห็ดเข็มทองกับอันนี้ไม่รู้ชื่อเห็ดอะไรซื้อเห็ดเข็มทองกับเห็ดตัวนี้มาเดี๋ยวจะทำเป็นเห็ดอบเนยให้ไทชิค่ะ ก็ซื้อข้าวโพดมาด้วย เอาไว้นึ่งให้ไทชิทาน รากผักชีเอามาทำสามเกลอแล้วก็มาทานกับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นผงวุ้นผงวุ้นผงเยลลี่แหละ น่าจะเป็นผงวุ้นมั้ง ไม่รู้ซื้อมาลองทำเล่นๆดูทำให้ไทชิทาน เดี๋ยวจะมาลองทำดู ก็ถั่วค่ะ เอามาทำไส้ ไส้สาคูไส้หมู ก็อันนี้ ขนมอันนี้ชอบมากค่ะ100 เยน อร่อยดี เป็นช็อกโกแลต คล้ายๆโอโจ้อะไรเงี้ย แต่ว่าแข็งกว่า แล้วก็เข้มข้นมากค่ะ ชอบมาก ชอบกินช็อกโกแลต ก็ซื้อโชยุมาโชยุหมด เนี่ยค่ะ ไอ้ที่หนักก็คือนี่แหละ หนักโชยุ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์อีก1 กิโลก็เลยหนัก แล้วก็ซื้อโมจิมา โมจิจะซื้อเอามาไว้ทำอะไรนะ ไดฟุคุ ไดฟุคุสูตร เห็นน้องโนช่อง Japan Central Life คุณยายจุงโกะทำก็เลยอยากลองทำบ้าง ก็ซื้อไอศครีม อยากกิน ไอศครีม ชาเขียวค่ะ ยี่ห้อ อะไรอะ เมาอ่ะ ตอนแรกนึกว่ายี่ห้อว้าว อ่านผิด โอเค หมดยังอ๋อ ไปเจอมะเขือเทศมา ว้าย เขาเอามะเขือเทศไว้ซะข้างล่างเลย มะเขือเทศแตกหมดเลย เสียใจ เดี๋ยวต้องทานเลย เดี๋ยวตำส้มตำเดี๋ยวตำไอ้นี่กินเลยกันตำแตง เสียใจ แบกมามันกิ้งไปหล่นไปทับกันค่ะ โอ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ไปช้อปปิ้งแล้วเกิดอาการ ผักแตกนะคะ ผักมีปัญหา เดี๋ยวทานเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำส้มตำ กินเลยดีกว่า แล้วก็เนี่ยค่ะ ใบโหระพาญี่ปุ่นค่ะ ใบใหญ่มาก แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ หอมดีหอมมากเลยอ่ะ ก็เอามาแทนใบกะเพราค่ะ ก็ซื้อผักเป็นต้นมาเลยเผื่อเอาลงดินแล้วมันงอกเพิ่ม แล้วก็บาลาค่ะ หรือกุ้ยช่าย เฮ้ยลูก เห็นเป็นกล่อง หมดแล้วเหรอลูก กินไวมากเลยอ่ะ
宝物を
อันนี้ มาม่ากินบ้างสิ
ハウスの中に吸収されてしまって、文豪のこう
ให้เอาเถอะ
そういう時間と
อาริกาโต
ここから
อาริกาโตเบาๆใจเย็นๆช้าๆมาเคี้ยวไม่ทันอาริกาโต
何かこうものだけが
ชอบป้อนแต่ว่าเรียกว่ายัดใส่ปากเหอะ เอาน้องจาม หมดยังเอ่ยหมดแล้ว อันสุดท้าย นมค่ะ นมข้น หมดไวมาก ซื้อทีต้องซื้อแบบ 3-4 หลอด อันนี้คือซื้อมาแล้วเมื่อวาน2วันนี้ตุนมาอีกหลอดหนึ่ง เพราะว่ากินไมโลทุกเช้าค่ะ เลยหมดเร็ว
本というか、
กินอ๋อหมดไปกับกินปลาท่องโกดีกว่า ใช้กินปลาท่องโกหมด โอเค เปิดกระเป๋าช้อปปิ้งแม่บ้านญี่ปุ่นหมดแล้วค่ะ ของที่ซื้อวันนี้ค่ะ ทั้งหมด 8,000 กว่าเยนแพงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะแพงแบบแพงพวกเนื้อสัตว์
パリの
โอเค ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไอซี่บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนมาเจอนี่บ๊ายบาย บ๊ายบายไอซี่บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับ
こう入れて。
กินอีกแล้วเหรอเมื่อกี้แกะให้แล้วไงลูก โอ้โหหักหมดเลยอะ
でもなんかそんな帽子屋だと
นี่ไงมาม่าแกะให้แล้ว นี่อยู่นี่
映画の中に
นี่ไงครับไทชิครับ นี่ไงมาม่าแกะให้แล้วนี่ไง นี่ไงโดโตะ ป๊าป๊าดูดิเขา keep ไว้ที่อันด้า bye bye I eat now เลย
You make spaghetti, tomato spaghetti.
อ๋อจะกินเป็นสปาเกตตี้ tomato เหรอ อาจจะทำต้มตำอยู่แล้วเนี่ย จะกินเป็นสปาเกตตี้ใช่ไหม
うん。
สปาเกตตี้ไม่ได้ซื้อ ลืม ลืมซื้อเส้นสปาเกตตี้เปาแวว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 ได้กินส้มตำแหละ ごめんなさい ลืมเดี๋ยว you ค่อยซื้อเนาะ ป๊าป๊าไทชิจะกินหมดแล้ว มามาแกะให้แล้วไง อ๋ออีตอย อ่ะ